ค่ะ
ซีริต้าของเราเป็นยังไง
ค่ะ happy มากๆเลยค่ะ
กำลังฟินเลยใช่ไหมตอนนี้
โอ้โหสับวัยรุ่นมากเลย <laughs> คือเขาเพิ่งกลับมาจากไปเยี่ยมญาติเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ว่านี่ที่เห็นบรรยากาศคือไปกองอย่าลืมฉันค่ะ ก็ไปถ่ายทำกันประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็มีผู้จัดค่ะพี่ดาไทยรัตน์นะคะป้าจ๋ายุทธนาค่ะ แล้วก็มีพระนางนะคะ คุณแอนทองประสมคุณลิต้าคุณติ๊กเจษฎาพรแล้วก็พี่ก้องสหรัฐเนี่ยแหละค่ะ ก็จะไปถ่ายสถานที่สวยๆบอกโรแมนติกมากๆเลยนะคะ ที่เมืองซูริกเมืองลูเซิร์นแล้วก็บนเขาทิตลิสค่ะ จะเป็นบรรยากาศแบบหิมะหิมะก็จะเป็นฉากสำคัญสำคัญของเรื่องค่ะ
อืม
ก็มีแฟนๆไปส่งที่สนามบินเยอะแยะเลยนะคะ ในขณะที่ต้องบอกว่าคุณริต้าเนี่ยก็เพิ่งกลับมาจากเยี่ยมครอบครัวที่ประเทศเดนมาร์กค่ะ แต่ว่าที่แบบว่า happy มากๆ เพราะว่าไปกับแฟนหนุ่มค่ะ คุณขันเงินเนื้อนวลเขาบอกว่าพาฝ่ายชายเนี่ยไปหาคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเล่าให้ฟังว่าทางครอบครัวก็ถามอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะแต่งงานกันสักทีคุณริต้าก็บอกว่าขอศึกษาดูใจกันให้นานกว่านี้ก่อนค่ะ ก็เขาบอกว่าสวีทมากเลยคือไปเที่ยวกันด้วยที่ประเทศกรีซ2 ต่อ 2ด้วย happy มากๆ
อืม
อันนี้มีเสียงสัมภาษณ์ริต้าค่ะ
ฟังดูฮะ
โอ้ก็ไม่ได้มีอะไรมากอ่ะก็ไปเที่ยวกันเฉยๆแล้วก็กลับไปเยี่ยมครอบครัวที่เดนมาร์กค่ะ
ซ้อมฮันนีมูนล่วงหน้า
ไม่จริงไม่จริงค่ะปกติก็แบบเป็นคนชอบเดินทางอยู่แล้ว
มีความสุขมากเลยใช่ไหมครับตอนนี้กับเรื่องความรัก
ก็ดีค่ะ ก็โอเค
หลายคนลุ้นครับเมื่อไหร่จะลั่นระฆังวิวาห์กับ
โอ้ยยังค่ะยังไม่พร้อมเลยก็อยากค่อยๆดูกันไปด้วยค่ะยังไม่รีบร้อนเรื่องนี้ค่ะ
ไปครั้งนี้คุณพ่อคุณแม่มีถามไถ่เรื่องนี้บ้างไหมครับ
ก็มีถามบ้างค่ะแต่เราก็ อธิบายให้เขาฟังว่าอยากจะค่อยๆศึกษากันไป ก่อนนะคะ
อ๋อค่อยๆศึกษานานพอสมควรแล้วนะ
อื ม ค่ะหลายปีแล้วเหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อื ม
ไม่มีความสุข
นี่ไง
happy ดีค่ะ
ค่ะหน้ายิ้มบานเลยนะ
เนาะ